สวัสดีครับที่นี่ร้านจูนบิ๊กไบค์ครับ วันนี้เราจะมา service เปลี่ยนน้ำมันเครื่องโมตุลเจ็ดพันหนึ่งร้อย พร้อมกับกรองน้ำมันเครื่อง เอฟ อาร์ สามศูนย์สาม นะครับ กรองกรองอากาศนะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับคันนี้จะต้องได้ส่งภายในช่วงบ่ายนี้นะครับ บ้านหลวงน่านโอเค โอเคครับ เรียบร้อย สองหมื่นห้าพันกิโลเปลี่ยนอีกทีนึงตอนสามหมื่นนะครับสามหมื่นหนึ่งพันประมาณนี้นะครับ ไม่เกินไม่เกินสามหมื่นหนึ่งพันกิโลนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค